สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้น้องราณีพระเครื่องก็มีพระสมเด็จ2องค์มาให้พี่ๆได้รับชมกัน เห็นความเก่า เห็นคราบกรุกันไหมคะ และ2องค์นี้นะคะ ลักษณะพิมพ์ไม่เหมือนกัน ถ้าสังเกตดูดีๆนะคะ อีกองค์หนึ่งจะเป็นพิมพ์ ฐานแซม อีกองค์หนึ่งจะเป็นพิมพ์ฐานคู่ เห็นความเก่า เห็นคราบกรุไหมคะ มาค่ะ น้องจะหยิบขึ้นมาให้ชมใกล้ๆ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะคะ พี่ๆค่ะ ฐานแซมก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่เล่าขานกันมานะคะสำหรับผู้ที่ได้ ครอบครองฐานแซมแล้วก็จะพูดไปในทางเดียวกันว่าแซมงานแซมเงินแซมทองคือแซมทุกอย่างนะคะ เท่าที่สังเกตนะคะทั้งหน้าหลังข้างแล้ว องค์นี้สวยสมบูรณ์ค่ะ ไม่หักไม่บิ่นไม่ซ่อมไม่ร้าว เดี๋ยวเราไปลงกล้องชมเนื้อหากันนะคะ ดูเนื้อหาสิพี่ๆขา นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เกศขึ้นไปจรดซุ้มนะคะ ซุ้มตรงปลายเกศเราจะเห็นการแยกปลีก ผิวพรรณท่านดูดีๆนะคะ พี่ๆ พอลงกล้องไปแล้วสวยงามมากเลยค่ะ เราจะเห็นคราบต่างๆ อกท่านจะมีลักษณะเป็นร่องนะ เส้นของแขน ก็สวยงามมากเลยค่ะ พูดได้ว่านะคะ สวย มีความสวย มีความคมนะคะ ของเส้นไม่ว่าจะเป็นพระพักตร์เอย เกศเอย แขนเอย ฐานเอย ขาเอย คือมีความสวยงดงาม เมื่อเราลงกล้องลงมา และตรง ช่วงของแขนพี่ๆเห็นเม็ดขาวๆน้อยๆเล็กๆไหมคะ หลายๆท่านเรียกว่าเป็น เม็ดแคลไซต์นะคะ เป็นแคลไซต์ที่กำลังเกิดขึ้น พิจารณาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ท่านไหนที่ อยากจะเก็บสะสมเนาะ เดี๋ยวน้องทิ้งช่องทางการติดต่อให้ท้ายคลิปนะคะ ดูค่ะพี่ๆขาผิวพรรณวรรณะ ลงกล้องมาแล้วมีความฉ่ำ พี่ๆว่าไหม มีความฉ่ำแต่พอเรามองไกลๆอ่ะเก่าแห้ง เราจะเห็นเนื้อหาการยุบตัวของมวลสารไปนะคะ ซุ้มเราอาจจะไม่เห็นความนูนสักเท่าไหร่นะ แต่เห็นการบิดม้วนตัวไหมคะ เนี่ยธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติเดิมๆผิวเดิมๆเลย องค์นี้น่าจะเป็นพระที่เก็บไม่ได้ผ่านกันนะคะ ใช้ไม่ค่อยได้มีการสัมผัส พี่ๆเห็น พระสมเด็จที่มีลักษณะเนื้อหาแบบนี้ องค์ของน้องเป็นองค์ที่เท่าไหร่กันแล้วคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างเนื้อท่านนะคะ จะดูเหมือนขนมปุยฝ้ายไม่ค่อยแน่นเหมือนข้างหน้านะคะ แต่ข้างหน้าเนี่ยจะมีความ แน่นนะคะ มีความแน่นของผิวพรรณวรรณะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะมีการยุบตัวไป มองตรงนี้น่าจะเป็น เม็ดของ ดินกำแพงใช่ไหม ออกส้มๆนะคะ ตรงนั้นนะ ในหน้าจอไม่รู้ว่าพี่ๆเห็นเป็นสีอะไรนะคะ คือโทรศัพท์บางเครื่องของแต่ละท่านความละเอียดจะต่างกันนะคะ จะต่างกันนะ โอ้ดูสีคือเข้มขลังทรงพลัง เห็นไหมคะ เราไล่ๆไปเราเห็นอะไรกันบ้าง นะเหมือนจะเห็นเป็นเหล็กไหลด้วยนะคะ เล็กๆ เนี่ย พี่เห็นไหม โอ้โห นี่เป็นคราบกรุนะ ดูดีๆค่ะ เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ อันนี้แข็งนะ แข็งแข็ง เดี๋ยวค่อยๆไล่นะคะ ชมกันไปเรื่อยๆ แต่สวยค่ะ ท่านไหนที่ชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ก็นะคะ คอมเมนต์บอกกล่าวกันใต้คลิปวิดีโอ หรืออยากจะสอบถามราคานะคะ ก็แคปรูปไปที่หลังบ้านกันได้เลย เนี่ยพี่ดูคราบกรุนะ เคยเจอคราบกรุแบบนี้กันไหม โอ้โห ดูสิพี่ๆขา ค่อยๆดู ค่อยๆพินิจพิจารณาดูดีๆนะ เนี่ยด้านหลังนะ คือเป็นหลักฐานทางธรรมชาติ เราดูแล้วเราเห็นถึงความเก่า นะคะ ความเก่า ใครเห็นไม่เก่าพิมพ์ไม่เก่ามาดูนะ ส่องไปส่องมาคือในหัวกำลังจินตนาการไปเป็น เจ้าหน้าที่ อะไรนะ โบราณคดีเลยนะ คือเราดูไปเราจินตนาการตามไปนะ เห็นไหม จะไม่มีอยู่ทั่วองค์นะคะ จะไม่มีอยู่ทั่วองค์ แต่บางองค์ที่น้องมีนะคะ มีคราบกรุที่หนากว่านี้ พี่ๆจำวัดเกตน้องได้ไหม 7 ชั้นจะมีคราบกรุที่เยอะกว่านี้นะคะ ดูผิว เห็นไหมคะ น้องส่องให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ ไม่มีรอยซ่อม รอยบิ่น รอยหักนะคะ รอยร้าว หรือพี่ท่านไหนที่อาจจะดูเก่งแล้วนะคะ ถ้าเห็นก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เนี่ยผิวดูด้านหลังพี่ๆค่ะ หนูก็อธิบายไม่ถูกแต่ดูเก่าดูสวย ดูสมบูรณ์น้องดูเป็นนะ ได้เจอเนื้อหาแบบนี้กันบ่อยไหม น้องมี2องค์นี้นะคะที่มีลักษณะซึ่งผิวพรรณวรรณะนะเหมือนกันเห็นไหมขนาดเท่ากันวางลงไปนะตอนแรกน้องคิดว่าเป็นองค์ฐานคู่เหมือนกันนะเกือบ สังเกตไม่ดีนะคะพอมาดูอ้าวฐานท่านไม่เหมือนกันนะคะ อย่าเห็นไหมเห็นความเก่าไหมคะ ก็นำพระที่บ้านนะคะออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันก็พิจารณาคอมเมนต์ดีๆนะคะใต้คลิปวิดีโอแบ่งปันความรู้กันได้นะคะ พระพักตร์องค์นี้เหมือนจะทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดใช่ไหมคะเกศท่านขึ้นไปจรดซุ้มสวยสวยงามค่ะองค์นี้สวยสวยและองค์นี้คาบกรุจะอยู่ด้านหน้าจะไม่เหมือนองค์เมื่อครู่เนาะเดี๋ยวน้อง ตั้งสติแป๊บหนึ่งนะคะ เบอร์ขออภัยนะคะพี่ๆขาขออภัย ได้ยังได้แล้ว เนี่ยค่ะเห็นคราบกรุไหม ไม่แต่งไม่เติมนะคะเดิมๆเลย โอ้โห แค่คราบกรุก็ นะเห็นไหมคะ ธรรมชาติธรรมชาติเราสามารถที่จะเห็นคราบแบบนี้แล้วเราก็ท่านอาจจะฝังอยู่ในน้ำอยู่ใต้โบสถ์หรือในกรุนานแค่ไหนใช่ไหมเพราะคราบเนี่ยก็บ่งบอกอยู่ ได้อยู่แล้วนะคะพื้นผิวเนาะ ดูซุ้มองค์เนี้ย บิดม้วนตัวสวยสวยธรรมชาติ อุ้ยตรงนี้เม็ดอะไรพี่ๆท่านไหนที่ดูมาถึงตรงนี้นะเมื่อสักครู่เม็ดอะไร ท่านใดทราบนะคะคอมเมนต์บอกน้องหน่อยนะ โอ้องค์นี้ก็คือ สวยไม่แพ้องค์เมื่อครู่เลยเห็นไหมคะธรรมชาติการบิดของเส้นซุ้ม ธรรมชาติเลยค่ะ เนี่ยเนื้อหาด้านข้างจะดูเหมือนไม่แน่นๆนะคะเนี่ยพี่เห็นดินกำแพงไหม จะดูเหมือนขนมปุยฝ้ายถ้าเกิดว่าองค์นี้เป็นสีเหลืองอมเหลืองหรือสีขาวเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะเหมือนขนมปุยฝ้ายเลยนะน้องว่านะ เห็นไหมเห็นเนื้อหามวลสารเห็นเม็ดดินกำแพงไหมคะ เนี่ยการแยกปริแบบธรรมชาติ เนื้อหามวลสาร มาดูด้านหลังกันนะคะ องค์นี้ด้านหลังไม่มีคราบกรุ คราบกรุจะไปอยู่ด้านหน้า แต่พี่ดูผิวพรรณวรรณะท่านนะ พี่ๆท่านไหนที่มีพระสมเด็จนะคะ เนื้อหาแบบนี้ เนื้อหาแบบนี้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นพิมพ์เหมือนกับที่น้องเอาขึ้นมานะคะ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันใต้คลิปวิดีโอกันด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะสอบถามเรื่องราคาหรือว่าสนใจนะ น้องมีช่องทางการติดต่อให้ก็คือ @390nfojz แอดไลน์สายด่วนตอบไวมาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า ให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ สวัสดีค่ะ